มีใครเป็นบ้างทำงานทุกวันไม่มีเวลาตัดหญ้าดูแลสวนพอจะทำก็แดดร้อนอากาศร้อนมากใจหนึ่งวันหยุดก็อยากนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่อยากทำอะไรพักผ่อนชาร์จพลังไปหาเงินต่อหญ้ากับต้นไม้ข้างบ้านก็โตเอาโตเอายาวเอายาวเอากลัวสัตว์มีพิษกลัวงูเข้ามาคิดแบบนั้นเรียกผมได้เลยครับ
วันหยุด อีก อยาก แต่ หญ้าก็ ถ้าคุณ
James500 gardener หญ้าดูแลสวนด้วยเครื่องมือคุณภาพไม่รบกวนเพื่อนบ้านกวนเวลาพักผ่อนของคุณไม่เหม็นควันจากน้ำมันเพราะว่าใช้เครื่องมือจากแบตเตอรี่มาจากพลังงานแสงอาทิตย์คาร์บอนออกไปทำลายโลกแน่นอนยังวางเชื่อใจและมั่นใจในแบรนด์เราได้ถ่ายรูป
รับตัด เสียงเบา ไม่รบ และไม่ ที่ชาร์จ ไม่มีคาร์บอน และคุณยังวางใจ เราถ่าย
before after ก่อนเข้าทำและหลังเข้าทำให้ลูกบ้านทุกบ้านยืนยันสถานะการเข้าทำถามอัปเดตความต้องการของเจ้าของบ้านให้เราดูแลสวนตัดต้นไม้ฟอร์มไหนแบบสนามหญ้าต้องการสั้นมากหรือสั้นน้อยดูแลใส่ใจดังเป็นสวนของตัวเองต่อกันเข้ามาได้นะครับเรารับทุกสเกลนะครับสวนใหญ่สนามหญ้าเล็กสนามหญ้าใหญ่ต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ดูแลใส่ใจกวาดเรื่องทำความสะอาดไว้ใจได้เก็บขนไปทิ้งกองไม่ทิ้งไว้หน้าบ้านให้คุณลำบากใจ 500 gardener สนับสนุนให้ทุกคนมีความเป็นอยู่ที่ดีมีสุขภาพที่ดีนะครับและสวนและสะอาดปลอดภัยใจและรักโลกไปด้วยกัน 500 gardener ทักมาได้เลยครับขอบคุณมากครับ
เพื่อยืน และสอบ บ้าน ทรงพุ่ม ไหน เราดู ตัวเอง สวนเล็ก เราดูเก็บ เรา ไม่ให้ เจม 500 ดูแล มั่น เจมครับ